สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องฟ้า
สวัสดีครับ
โอเค กับน้อง
ก็ โอ้ย
คุณค่ะคุณ
ควาย
ค่ะ
ขอโทษด้วย
โอเคขอไปเปลี่ยนชื่อสักครู่แป๊บหนึ่ง
โอเคครับ เราก็ไปเปลี่ยนชุดของพี่ฟ้าเขาครับ
โอ้ย
ก็ มาดูว่าพี่ฟ้าเขาจะมาหรือยัง
ก็แค่ต้องรอเวลา
คุณฟ้าจะมาหรือยัง
เฮ้ยผิด
คุณฟ้าก็มาแล้วครับ โอเคครับ
มาตอนไหนยังไม่ถึงเลย
มาแล้วเห็นไหมมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟ้า โอเคครับ ก็มันเป็นเรื่องของพี่ฟ้า คุณฟ้าเขาครับ
รู้สึกว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ ผมมาแล้วไอ้นี่ก็แล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าทำไมพี่ฟ้า มันบ้า
เฮ้ยได้แล้วว้าว เด็กเทครับ
ได้แล้วงั้นเรามานอนก่อนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน
โหรู้สึกมันดูเฟียวๆไงไม่รู้เหมือนเอาจะไม่ทันแล้ว ใครปล่อยม้าไว้เนี่ย
ผมไม่แหละ ใคร
อ้าว พี่ไปขี่มันทำไมอ่ะ
ขอโทษทีนะครับ ม้าตัวนี้โคตรดื้อเลย ม้าไอตัวดำเนี่ยแหละ
ตัวดำเหรอ พี่ไม่ได้ปล่อยนะเว้ย
ใช่
ตัวดำ พี่ปล่อยแต่น้ำตาลกับขาว
ล้อเล่นม้ามันไม่ดื้อเว้ย
มันฟังคุณเนาะโอเคงั้นมาคุยกับผู้ชมต่อ วันนี้เราก็จะมา
โอเครักแล้วเว้ย
เกิดอะไรขึ้น มานอนเร็ว
มันรักแล้วแต่ โอเคได้แล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมนอน
โอเค
คุณอย่านอนดี
ทำไมอ่ะ
แต่มันเช้าก่อน
ยังมีเราไม่ให้นอนอีก
โอเค ผมไปนอน
อ้าวตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ ตัวที่มันเป็นเหล็กอ่ะ มันยังจะรักกันอยู่ได้ รักกันแล้วไม่คลอดลูกให้เนี่ย น่าตบมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอตัวทองน่ะ
เฮ้ยไหน
นี่ ตัว
อ๋อ
ไป ต้องทำประตูใหม่ด้วยนะเนี่ย เอะอะใครปวดฉี่เสีย อมอนะ
โอ้ยนานจริงๆ
เย เย
ตื่น
ยาอาอา เปิดดีวะ ขี่ม้า ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังหลับแบบโอ้ยสบาย
สบายมาก
คงเช้าแล้วเหรอมั้งคะ
ยังไม่เช้า
ถ้าขึ้นมาทันนะคะ โอ้
ขึ้นมาทันเวลาแล้วครับ
ย ก็ขอฝากคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย โอเค
แล้วติดตามคลิปใหม่ แต่ยังไม่จบ
ยังไม่จบแต่แค่ขอบอกไว้ก่อนอย่าลืมกด subscribe ด้วยโอเค
เอาแล้วคุณฟ้าไม่เอาของ enchant อะไรนักหนาที่มา
ว้าวลุงเหรอ
enchant เลย
ดูแต่ละอย่างที่มันทำ ยัง
แต่ผมขอ enchant นะครับ
อ้าวหายไปไหนตัวหนึ่ง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เอา
อ้าวสรุปทำไมมันมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้เกี่ยวปะ
มีเกี่ยว
เกี่ยวใช่
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวก็มานี้
ไหนอยู่ไหน
ต้องให้มันเดินตามทีละก้าวนิดนึง
เราอยู่นู่นคุณฟ้า
ไหนนะ
น่ารักจูบูจูบู ตัวลายฆ่ามันเลยนะ ตัวลายอ่ะ ตัวลายอย่ามายุ่ง เอา
เอาละค่ะ เราจะมาคุยกับน้องคุณ
ค่ะ
ถ้าเกิดยุงลายถ้ายุงลายมันมา ไม่ใช่พูดผิด
โอเคไม่ต้องมาแล้ว
ฮะ เล่นมุกไม่ถูกเลยอะ
ไม่ต้องเล่นมุกก็ได้ครับ นับเป็นล้านเป็นไงพูดไม่ได้ผม
เฮ้ยคุณถ้าอยู่ดีๆ
แต่อย่ามาฆ่าผม
คุณถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆอ่ะ เราอยู่ดีๆอ่ะเราเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วยุงลายมาต้องทำยังไงอ่ะ
กัด ต้องขี้
ผิดค่ะ ก็ทักตอบไปสิเพราะมันยุงลายมา
เอ้ย
มันทำอะไรล่ะ
ได้อาหารแล้วนกคุณให้
เอาปีกมา
อาหาร
คือตอนนี้เรามาขี่
อยากเอาดาบ enchant ไหม
เอาอย่างนี้เรามาขี่เดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่เอาแม่แบบแข่งขี่ม้ากันโอเคป่ะ
โอเค
โอเคแข่งขี่ม้ากัน ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วย
ก็ติดตามช่องเราด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม นะคะ
ส
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วัสดี